พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้จะเป็นคลิปเก็บตกระหว่างทางเดินทาง จะให้ดูว่านู่นค่ะ น้องวัวน้องควาย ตรงนี้คือมันเป็นธรรมชาติอะไรที่แบบสวยงามมากเลย เป็นคลิปเก็บตก ที่ว่าเดินเดินเดินทางกลับระหว่างทาง ก็จะให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันไปแบบยาวๆเรื่อยๆเลยนะคะ ไปเดินไปดูกันใกล้ๆ ระวังหน่อยนะจ๊ะ มันจะขวิดหรือเปล่าเฮ้ยลูก
ไม่ไม่รู้
เดี๋ยวเตรียมตัววิ่งด้วยนะเตรียมตัววิ่ง โอ้ยเขาเขาเขาเนี่ยซูมไปที่น้องวัวหน่อยลูก ขออนุญาตนะจ๊ะ ไหว้วัวแล้วจ้ะ วัวมันวิ่งใส่ โอ้ยสวยมากเลยเตรียมตัววิ่งอ่ะ สวยไหมพี่น้อง สวยไหม เดินช้าๆหน่อยนะเดี๋ยวหกกระล้มลูก ให้ภาพออกมาสวยๆหน่อย เดี๋ยวไปดู เป็นท้องนาที่เขาแบบเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลยนะเนี่ย โอ้สวยมากเยอะด้วย ของเขาจะว่าไม่เนี่ยมาถ่ายวัวถ่ายควายเนี่ย แต่ว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นว่าเออแถวรอบนอกเนี่ยมันมีความสวยงามวิจิตรการตาด้วยธรรมชาติของเขาเลย คือท้องฟ้าดิสวยงามมากเลย ควายเนี่ยควายเมีย ไปไปถ่ายควายให้ ไปดูวัวนั่นน่ะ เดินไปเลยลูกเดินไปเลย
จะวิ่งมาไหม
เบาน้องน้อง
ซูมเอาก็ได้
ช้าๆนิดนึง เวลาน้องเดินเก๊กเก๊กเก๊ก เตรียมตัววิ่งกันนะ <laughs> เป็นภาพบรรยากาศ เก็บตกเดินทางแล้วกลับบ้านระหว่างทางก็ให้ดูธรรมชาติ ที่มันสวยสดงดงาม โดยที่ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ดูนะดูนะ ไปสวยๆงามๆเลยดูบรรยากาศท้องฟ้า ทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาลเลย ก็เพิ่งจะเคยเห็นแบบนี้แหละจ้ะ <laughs> ยังไงก็ซูมมาที่ควายตัวเมียอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย ระหว่างถ่ายไปก็ต้องดูด้วยกลัวเขาวิ่งใส่ ดูระยะไกลๆเอาก็แล้วกัน เพราะว่าเราไม่รู้เนาะ ว่า ว่าจะยังไงอุ้ยเขามาแล้ว แต่กล้องบอกว่ามันมานู่นแล้วหนีเร็วหนีเร็วไอ้วะนั่นนั่นนั่นเขาวิ่งมาเลยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอย่างเร็วเลยนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยนั่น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 น่ะหนีดีกว่า โอเค ฝั่งขวามือดิจะเป็นฝูงควายทั้งหมดเลยนะจ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามและสิบสี่ตัว เขามาอีกแล้ว ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย น้องปิดคลิปไปด้วยนะจ๊ะลูก บ๊ายบายจ้า สวัสดีนะจ๊ะขอบคุณมากจ้าที่ให้มาถ่ายทำนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ